เต้ยครับด้วยความที่เราหล่ออะไรอย่างเงี้ยคนแบบว่าถูกเห็นเป้าเราถูกใจเราเลยมีกระเทยมีข่าวว่ากระเทยมาจ้างเราหนึ่งล้านก็ขอดูเป้า
ขอดูเป้าเป้าอะไรครับ
เออ เป้านั้นนั่นแหละ
<laughs> โอ้ถ้าจะจ้างนะมันต้องมากกว่านั้นครับ
เออ อย่างนี้มันน้อยไปยังไงหรือเปล่าครับ
ใช่มันน้อยไปครับโอ้โหอ๋อเล่นครับไม่มีหรอกครับไม่มีครับไม่มี
เออ เออ
เคยมีติดต่อมาบ้างไหม
รู้ข่าวเรื่องนี้หรือยัง
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
สำหรับเราไปเตะตาอะไรยังไงครับถึงแบบว่ามีคนมาแบบมาขอซื้อติดต่อในทำนองนี้ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
เออถ้าเกิดเขามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราจะขอเพิ่มไหม
ครับ โอ้โหผมล้อเล่นนี่ <laughs> ไม่มีครับไม่มี
เออ
แล้วเวลานี้ไปออกงานจะเขินจะอายไหมครับว่าคนจะโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
เออ
ก็อย่างว่าแหละครับมีของดีก็เก็บไว้ทำไมครับเออ
<laughs>
ล้อเล่น
เออ
ล้อเล่นครับล้อเล่นไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผมทำงานผมก็ทำเต็มที่ครับ
อืมแต่เราไม่เสีย self เนอะถ้าเกิดจะมีคนมองตรงนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับ
เออ <laughs> สำหรับเรากลัวไหมครับกลัวจะโดนเข้าใจผิดหาว่ามีคนมาจ้างซื้อตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ก็บอกเลยครับว่าไม่มีครับไม่มีคนซื้อตัวขายตัวมีแต่
อืม
ดึงไปเล่นละครอะไรอย่างงี้เอาแล้วนะ
เออ
อันนี้ถ้าเกิดขึ้นเป็นขวัญใจชาวสีม่วงคนใหม่จะรู้สึกไง
ดีใจครับยินดีครับ
เออ สำหรับเรามีความ
ผมว่าขาดบุคคลเหล่านี้ไม่ได้เลยครับในโลกนี้เพราะเขาเป็นคนที่เติมความสีสันความสนุกความสนุกสนานให้กับ
อืม
ประเทศนี้ครับ
แสดงว่าเราก็มีแฟนคลับชาวสีม่วงเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับ
เรามีขวัญใจชาวสีม่วงเยอะคนก็เลยเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะว่ามีแบบกระเทยมาพัวพันอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบเข้าใจผิดว่ามีคนมาซื้อมาขอซื้ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับยืนยันเลยครับว่าไม่มีครับไม่มีครับ
อืม ไม่มีใครยื่นข้อเสนออะไรอย่างงี้เลยเนาะ
ไม่มีครับ
ไปกินข้องกินข้าวไปดูหนังก็ไม่มี
เออ เออเออ
มีครับมีแต่เพื่อนครับอ่าไปกินกับเพื่อนเพราะว่าผมก็มีเพื่อน
อ๋อ
เป็น
เออ
บุคคลเป็นอย่างนี้ด้วยครับ
เออ
เป็นอะไรเขาเรียกว่า อ่าสาวประเภทสองครับใช่
อืม เจอข่าวแบบนี้กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมอะไรอย่างนี้ว่าเราแอบแออะไรอย่างนี้
เราชอบมาทางนี้ เรามาทางนี้
ไม่นะครับไม่นะครับผมว่าผมว่าเขานิสัยดีมากเลยนะ
เออ
คือคือเขาคือบุคคลกลุ่มนี้เขาจะไม่กินเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
แกเหรอ
อ๋อ
ผมก็เลยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เขาหันมามองพวกเราอะ
ครับ
ก็ไปทางที่ดี
ใช่ไปทางที่ดีนะ
เออ
ผมว่ากลุ่มนี้เขาไปทางที่ดีเยอะ
เราจะได้
เป็นเพื่อน
ครับ
เราไม่แอนตี้
กัน
อย่างเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเขาก็คอยช่วยงานผมอะไรอย่าง
เนาะ
กลัวไหมเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่กล้าไปไหนมาไหนด้วยละเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเป็นข่าวด้วยกันบ่อยเลย
เงี้ยครับ อ๋อไม่ไม่ครับยังเหมือนเดิมครับผมก็บอกได้ถ้ามีรูปอะไรอย่างเงี้ยหลุดมาก็บอกคนนี้เป็นเพื่อนผมครับ
แล้วเรากลัวไหมที่จะไปไหนมาไหนกับพวกเขาชาวสีม่วงเงี้ย
เจอข่าวแบบนี้กลัวภาพพจน์จะเสีย
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับเขาก็เป็นคนเหมือนกันน่ะ
อืมกลัวภาพพจน์เราจะเสียไหมครับ
ครับ ไม่ครับเขาก็เป็นคนเหมือนกันครับเขาก็มีชีวิตเหมือนกัน
เนาะ
ใช่
อืม
เขาก็เป็นคนเหมือนกันน่ะเราไปไหนมาไหนเขาก็ได้
หันมามองสามคนเลยวะ
หรือจะเปิดตัวสาวที่คุยจะได้คนจะได้หมดข้อกังขาว่าเราชอบแบบผู้ชายเหมือนกัน
เออ อ่ะอันนี้ไม่มีอันนี้ผมชอบผู้หญิงแน่นอนครับแต่ยังไม่มีสาวครับ
เออ confirm เนาะ
ครับ confirm ครับ